ครับผม เอาละครับเรียบร้อยครับผมพอใจที่ตรงนี้แล้วครับ ด้านหลัง AMP จะมีขวดน้ำ3ใบนะครับด้านบนหัว AMP จะมีขวดใหญ่1ใบ ด้านข้างมี1ใบเล็ก แต่ยาวนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านล่างจะมี3ใบเอาไว้สำหรับให้ AMP การกระแทกนะครับ ใส่เข้าไปในกล่องนั้นครับ อะแดปเตอร์แยกอยู่ตรงนี้นะ ด้านหน้าผ้าลำตรงนี้มีขาดอีกหน่อยนึง นะครับ ตรงที่ห้อ Fernandes ยังดีอยู่ ผ้าลำโพงสภาพดีตรงนี้มีรอยขาดอีกหน่อยนึง ตรงหัวสภาพดีครับ ตู้ใบใหญ่เนี่ยนะกว้างนะ ตรงนี้สภาพโอเคมีรอยหนังขาดตรงนี้อีกแล้ว นะครับมันก็ไม่ขาด ยังไม่ขาดออกจากกันนะครับ ตรงนี้สภาพดีครับ เสียงรางสปริงคำรามครับ ลำโพง4ดอกครับรางสปริง reverb สายอยู่นี่ครับ เสียง reverb นะครับเสียง reverb มัน นี่ครับเข้า ครับผมเริ่มต้นอันแรกก็ใช้การกระแทก หนาๆ1ชั้นแรกไปก่อนครับเป็นออเดิร์ฟแค่เป็นออเดิร์ฟครับต้องใช้หลายชั้นครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมทำอย่างไรครับ และปลอดภัยจริงๆครับ นี่ครับผมใช้การกระแทกแบบอย่างหนานะครับ เลือกอย่างพิเศษที่มันหนาจัดๆเลยนะครับ ไม่ใช่การกระแทกบางๆนะครับจะเป็นเกรดการกระแทกที่มันแพงขึ้นมาแล้วก็จะหนามากนะครับ นี่ครับชั้นแรกก็หนาปึ๊กเลย แผ่นใหญ่เลยนะครับ ชั้นที่1นะครับ ครับผมชั้นที่1ผ่านไปนะครับแค่นี้ก็หนามากแล้วนะ แผ่นหนาเท่าเดิมครับแผ่นใหญ่อีก1ชั้นครับ แพ็คตามประกบเข้าไปอีกครับ แค่นี้สำหรับผมยังไม่พอครับ ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะโอเคแล้วเนี่ยหนามากแล้วเนี่ย3ชั้นแล้วหนาๆเลย3ทบไม่ใช่3ชั้น3ทบ ยังไม่พอครับสำหรับผมครับไปต่อครับ ครับผมชั้นที่2เรียบร้อยครับหนามากทีนี้ผมจะแพ็คแค่นี้ก่อนพอแล้วครับเดี๋ยวมันจะใหญ่มากจนหากล่องใส่ไม่ได้ ทีนี้ต้องเอาขวดน้ำมาลองการกระแทกทุกมุมให้กับ AMP เท่านั้นเองครับ จริงๆเป็นคนอื่นนี่แค่นี้เหลือเฟือนะครับ หนามากจนแบบ แต่มันเป็นของหนักอะครับยังไงมันก็ต้องโยนอยู่แล้วครับมันไม่มีทางไม่โยนหรอกแล้วมันเป็นรางสปริง reverb ด้วยอันตราย นะครับ นี่หนามากเลยนะครับแทบจะไม่เห็นตัว AMP อยู่แล้ว เราใช้การกระแทกแผ่นใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาหาขวด น้ำรองอีกครับ ครับผมหม้อแปลงไฟ110มือหนึ่งนะครับผมจะแพ็คแยกไปต่างหากแบบนี้นะครับ เวลาแกะกล่องท่านช่วยดูด้วยนะครับนะจะมีหม้อแปลงอีกก้อนหนึ่งนะครับแยกไปนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ ครับผมอันนี้เฉพาะหม้อแปลงไฟ110นะครับขนาดหม้อแปลงยังแพ็คหนาไปขนาดนี้เลยครับ แยกไปนะครับ บางคนเอาไปใส่ในหลังตู้ AMP ไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันไปกระแทกลำโพงดอกลำโพง ไว้ขาดหมดนะครับอันตรายแยกดีกว่าครับ ขวดน้ำสะอาดนะครับ อุปกรณ์ที่จะช่วยเราได้ดีที่สุดครับเดี๋ยวผมแพ็คให้ดูครับ ครับผมนอกจากเราจะแพ็คหนาแล้วนะครับด้านข้างและด้านหน้าผมใช้ขวดน้ำด้วย นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังที่ต้องวางนอนกล่อง ตู้ AMP เนี่ยฝาด้านหลังมันจะมีสปริง reverb แล้วก็มีลำโพงใช่ไหมครับ มีฝาปิดหลัง ใช้ขวดน้ำเนี่ยเวลา AMP มันกระแทกนะครับ มัน soft ได้ดีมากๆนะครับกระเด้ง ทำให้ AMP เราเนี่ยไม่โคมไม้แตกไม้อะไรได้นะครับ มันจะกระเด้งอันนี้ก็คือด้านข้างเวลา ถูกกระทบจากด้านข้าง มือผมเจ็บด้วยมันชานะครับ มันก็จะกระเด้งออกนะครับถึงขวดน้ำมันจะบี้แตกยังไงมันก็กระเด้งครับ ก็ยังดีกว่าการกระแทกเยอะครับ ครับอันนี้ก็แพ็คไปเหมือนกับแทบไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เพราะว่าขวดน้ำจะช่วย support แต่ถ้าขวดน้ำมันเกิดแตกการกระแทกก็จะได้ support อีกชั้นหนึ่งไงครับ เดี๋ยวด้านหน้าก็จะแพ็คด้วยนะครับเดี๋ยวเอาลงกล่องก่อน แล้วก็ด้านหน้าค่อยวางการกระแทกอีกทีนึงครับ ครับตอนนี้เอาขวดน้ำรองด้านใต้แล้วนะครับ ใต้ AMP นะครับที่จะวางลงบนชั้นล่างของกล่องนะครับ จะเห็นมีขวดน้ำจัด balance ดีๆก็วางได้ครับ มันจะกลิ้งหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะเอาขวดเล็กมาวาง มันจะได้วางไม่เอียงแล้วก็นี่ด้านหลังครับ ด้านข้างครับเดี๋ยวด้านบนอีกขวดหนึ่งครับ ก็จะ balance พอดี AMP จะถูกใส่ในกล่องนี้ครับ แล้วก็มี กระดาษรองข้างในอีกครับแล้วกล่องนี้หนามากครับ เป็นกล่องลังใส่แอร์นะครับหนามาก ผมตัดแพ็คเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวจะแปะเป็น2ชั้น ดัดแปลงมาจากกล่อง ที่ผมใส่ AMP มาจากกรุงเทพนะครับกระดาษพวกนี้มันหาซื้อยากนะครับ นี่ครับ ครับผม เอาละครับเรียบร้อยครับผมพอใจที่ตรงนี้แล้วครับ ด้านหลัง AMP จะมีขวดน้ำ3ใบนะครับด้านบนหัว AMP จะมีขวดใหญ่1ใบ ด้านข้างมี1ใบเล็ก แต่ยาวนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านล่างจะมี3ใบเอาไว้สำหรับให้ AMP กันกระแทกนะครับ ใส่เข้าไปในกล่องนั้นครับ อะแดปเตอร์แยกอยู่ตรงนี้นะครับเวลาแกะกล่องหาดีๆนะครับอย่าทิ้งไปนะครับอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ ทีนี้ดูตัวกล่องครับ ตัวกล่องนี้เป็นกระดาษที่เขาใช้ใส่แอร์นะครับ ซึ่งผมก็ต้องมาดัดแปลง ให้มันเข้ากับ AMP นะครับ ด้านในก็แพ็คแบบนี้ก็จะมีกระดาษรองหนาเหมือนกันนะครับ พวกกระดาษลังที่มันหนาๆเนี่ยรองอีกชั้นหนึ่ง เพราะตรงนี้จะเป็นด้านตูดนะครับ เขาจะต้องกระแทกตรงนี้อยู่แล้วแล้วเราก็มีขวดน้ำด้วย ขวดน้ำอีก3ขวดรองอยู่แล้วนะครับ AMP จะถูกใส่เข้าไปในนี้ครับ นี่ครับ กระดาษพวกนี้แข็งนะครับ หนามาก เอามือเนี่ยหักเต็มแรงยังแทบจะไม่หักเลยครับ แข็งมาก ครับ นี่ครับ เวลาเข้าซอง ด้านบนครับ ด้านหลังครับ3ขวด ด้านหน้าครับ2ขวด ด้านข้างผมต้องยอมเอาขวดน้ำออก ต้องแพ็คไปอย่างนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแพ็คไม่ได้กล่องจะใหญ่เกินไปนะครับ ด้านข้างจะเป็นจุดที่ผมอะลุ่มอล่วยได้ การกระแทกแค่นี้ก็น่าจะหนาเพียงพอครับอะลุ่มอล่วยได้ให้เขากระแทกไป ด้านบนเขากระแทกเจอขวดครับ ด้านหลังเขาแทกเจอขวดครับ ด้านหน้ากระแทกเจอขวดครับ ด้านล่างโยนลงไปที่พื้นมีทั้งกระดาษรองหนาๆ2ชั้นนะครับ และยังมีขวดน้ำอีก3ขวดอยู่ใต้ล่างนี่ครับวางอยู่ นี่ครับ ถ้าไม่รอดก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วครับ สุดฝีมือครับด้วยใจครับ ครับ ถอดให้ดูอีกทีนะครับ ตรงนี้อะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ ผมแพ็คไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับอะแดปเตอร์ไฟ110อยู่ตรงนี้นะครับ แพ็คติดไว้ตรงนี้นะครับ ตอนแกะอย่าลืมนะครับ อะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้ครับผม